สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับร้าน Mr.Balon นะครับเป็นร้านจำหน่ายอะไหล่ตกแต่งรถ New Vespa นะครับแล้วก็รับ service รถ New Vespa ทุกรุ่นนะครับก็วันนี้นะครับที่ที่มานะครับพอดีว่ามีของนะครับอยากจะเอามา เสนอนะครับอยากจะเอามาให้ดูนะครับ อของชิ้นนั้นนะครับก็คือนี่ครับ เป็น มือเบรกนะครับก้านเบรกแต่งนะครับทีนี้ถ้าถ้าพูดถึงก้านเบรกแต่งเนี่ยเราจะเห็นก้านเบรกแต่งที่อยู่ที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 ่อยู่ในตลาดตอนนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับให้เราเลือกใช้นะครับแต่ทีนี้เราที่เราจะมาพูดถึงนะครับเป็นอย่างแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็นก้านเบรกแต่งของ Mr.Balon นะครับซึ่งเป็นสินค้านะครับที่ เราสั่งทำแล้วก็ผลิตขึ้นเองนะครับอันนี้เป็นงานไทยนะครับ วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นงานกัดนะครับขึ้นรูปด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ทีนี้ ความพิเศษนะครับของก้านเบรกตัวนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับมันมีความแข็งแรงนะครับ เนื่องด้วยจากวัสดุนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สองลูกเล่นของมันนะครับลูกเล่นของมันก็คือนี่ตรงนี้ที่เราจะเห็นเป็นสีแดงๆนะ ตรงนี้มันไม่ได้เอาไว้ เอาไว้หล่อเท่อย่างเดียวนะครับซึ่งมันสามารถ ใช้ปรับนะครับ ผมจะผมจะกดให้ดูนะ นี่เราสามารถปรับได้นะครับ แก๊กนะครับ ถามว่า ใช้ปรับอะไรปรับทำไมนะครับ มันเอาไว้ปรับ ระดับ ระดับความกว้างของนิ้วมือนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนนิ้วนิ้วสั้นนะครับเราสามารถปรับให้กับปรับเข้ามานะครับเราสามารถปรับเข้ามาอย่างนี้ นะครับให้ให้ตัวก้านเบรกเนี่ยมัน มันขยับเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆเรานะครับเพื่อที่จะให้มือของเราเนี่ยสามารถจับได้ถนัดมากขึ้นนะครับสามารถปรับได้ถึงหกระดับนะครับตัวนี้ทีนี้นอกจากก้านเบรกนะครับของ Mr.Balon นะครับที่เป็นของ สินค้าที่เราผลิตขึ้นเองเนี่ย ที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีพวกก้านเบรกของแบรนด์ต่างๆนะครับ วางขายด้วยเหมือนกันนะครับก็หลักๆก็จะมีของอ่าซิลิโอนี่นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์จากไต้หวันนะครับที่เราอ่าเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับที่เราเพิ่งเอาเข้ามานะครับก็จะเป็นอาร์มินินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าอาร์มินิเนี่ยเป็นแบรนด์จากไต้หวันเหมือนกันนะครับทีนี้รูปทรงของมันก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นก้านเบรกที่ เป็นทรงสั้นนะครับ shorty นะครับก็คือ จะมีความเล็กกระทัดรัดนะครับ จะไม่ยาวจนเกินไปนะครับซึ่งจะมีความสั้นกว่าของเดิม นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับไม่สั้นจนเกินไปนะครับนี่ก็ เนื้องานของก้านเบรกตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับนี่ นะครับจะมีโลโก้อาร์มินิอยู่ตรงนี้ทีนี้มาดู อีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆนะครับก็คือซีโรนี่นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Z นะครับ นี่ครับ ของ Z เนี่ยมันจะมีอยู่ สองแบบนะครับก็จะเป็นแบบสั้นแล้วก็ยาวนะครับอันที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นแบบสั้นนะครับ นี่นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นแบบ สามมิตินะครับเป็นก้านสั้นสามมิตินะครับนี่ก็จะมีความโค้งมน นะครับวัสดุก็อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ ในความพิเศษของ Z นะครับของซีโรนี่เนี่ยก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีตรงส่วนเว้าตรงนี้นะครับถามว่าตรงนี้มีไว้ทำไมนะครับตอนแรกผมก็สงสัยนะครับตรงนี้นะครับที่เขาทำมาให้มันเว้าเพราะว่าเวลาเราเอารถไปล้มมาเนี่ยไอ้ก้านเบรกเนี่ยมันจะมันจะไปแบบอาจจะไปถลายกับพื้นนะครับแล้วมันก็จะหักทีนี้เขาก็เลยทำไอ้ตรงร่องตรงนี้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันหักจากตรงนี้ นะครับถ้ามันหักมันก็หักแค่ช่วงปลายนะแต่ทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้ต่อ นะครับ นี่คือ อ่าความพิเศษที่ซิโรนี่เขาคิดเผื่อไว้ให้เรานะครับ สำหรับก้านเบรกนะครับก็จะมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวเป็นตัวสั้นเดี๋ยวจะให้ดูตัวยาว นี่ครับ ตัวยาวนะครับจะต่างจากตัวสั้นเลยนะครับก็คือมีความยาวนะครับยาวกว่าเดิม เยอะนะครับแล้วก็จะมีความยาวกว่าของของเดิมนะครับที่ติดมากับรถนิดหน่อยนะครับนี่ครับอันนี้ก็เนื้องานก็เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัว อ่านี่ครับตัวจุดที่เป็น อ่าเป็นร่องนะครับอ่าหลักๆนะครับก้านเบรกที่เรา อ่าที่ร้านเรามีนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสามแบรนด์นะก็จะเป็น Mr.Balon นะครับซึ่งเป็นของของเราเองนะครับที่เราผลิตขึ้นมาเองแล้วก็มีอาร์มินินะครับแล้วก็มีของอ่าซิลิโอนี่นะครับสำหรับอ่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับคนไหนที่กำลังหาก้านเบรกแต่งนะครับที่จะไปตกแต่งกับรถนะครับใส่เพื่อความสวยงามเอาไว้ใช้งานอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านเรานะครับสำหรับราคานะครับของก้านเบรกในแต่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 ละอันนะครับของ Mr.Balon นะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมนี้สามารถใส่ได้กับรถเวสป้าทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่า ก้านเบรกตัวนี้จะไม่สามารถใส่ได้กับรถรุ่น แอล เอ็กซ์ วี รุ่นเดียวนะครับ นอกนั้นใส่ได้หมดครับผม แล้วก็อาร์มินินะครับอันนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับซิลิโอนี่ก็เหมือนกันใส่ได้กับรถทุกรุ่นครับผมเออลืมบอกราคานะครับของอาร์มินินะครับราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับมีสองสีนะครับสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ แล้วก็ซิลิโอนี่นะครับที่บอกไป ตัวนี้นะครับ Sirioni ก้านสั้นเนี่ยสำหรับรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ Sprint Prima นะครับราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็น จี ที เอส นะครับจะเป็นราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับจะราคาจะต่างกัน สองร้อย บาทนะครับ แต่ทีนี้ตัวก้านยาวของ Sirioni นะครับราคา สองพัน กับอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับผมโอเค หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับมือเบรกนะครับที่ที่ร้านเรา มีมีขายอยู่นะครับถ้าเกิดใครสนใจตัวไหนก็ลองอทักมาที่ inbox fanpage ของร้านเราก็ได้ครับหรือจะเข้ามาที่ร้านเราก็ได้ครับร้านเราอยู่ที่ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดครับผมอยู่หลังบิ๊กซีลาดพร้าวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมีของอะไรน่าสนใจอีกนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ